ฝันเห็นพายุทะเลทราย คำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณ วิเคราะห์คำทำนายฝันด้านการงานการเงินความรัก พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะคะ มีเลขเด็ดอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านการงาน การงานเริ่มแย่จนหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานสบประมาท ท่านต้องระวังไว้ เพราะเกือบทุกอาชีพต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น อย่าลุกลน มิเช่นนั้นงานจะผิดพลาดจนอาจทำให้โดนดูถูก เสี่ยงจะโดนใส่ร้ายโดนทับถมในขณะที่ท่านล้ม เขาอาจพูดถึงคุณในทิศทางลบ จนสร้างความเสื่อมเสียในวงกว้างได้ มาต่อกันที่ด้านการเงิน การเงินช่วงนี้ผกผัน เพราะปกติแล้วการฝันเห็นเกี่ยวกับพายุ หรือความแปรปรวนรอบๆตัว อาจหมายถึงปัญหากำลังจะมาเยือน ยิ่งครั้งนี้เห็นพายุทะเลทราย ให้ระวังรายรับรายจ่ายไว้ให้ดี หากใช้จ่ายไม่รอบคอบไม่วางแผนฉุกเฉินไว้ อาจทำให้ท่านบริหารหรือหมุนเงินไม่ทัน จนมีภาระค้างๆเป็นจำนวนมาก แล้วความเครียดก็จะตามมา มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง ช่วงนี้ท่านอ่อนเพลียมากอาจจะเจ็บป่วยเอาได้ เหตุเกิดจากการที่ตัวท่านเองพักผ่อนน้อย หมกมุ่นกับการทำงาน หรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันหนักเกินไป จนร่างกายอ่อนเพลีย เรื่องนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะจากความฝันครั้งนี้อาจเป็นคำเตือน เช่นนั้นท่านจะต้องบริหารจัดการเวลา และดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะ ส่วนด้านความรัก คนโสดและคนมีคู่ มีเป้าหมายเดียวกันคือการแย่งชิง ฝันแบบนี้ไม่ดีเลย ถือว่าถึงคราวเคราะห์ในเส้นทางความรักแบบเต็มๆ และเร็วๆนี้จะเกิดศึกแย่งชิงคนรัก จากปัญหาการนอกใจ จนบางคู่อาจถึงขั้นฟ้องร้องเป็นคดีความ ทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่ตามมา คู่ไหนประพฤติผิดเอาไว้ ขอให้รีบแก้ตอนนี้ยังไม่สาย และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค ของคนที่ฝันเห็นพายุทะเลทราย เลขเด่นของคุณได้แก่ สี่ หก ศูนย์ ส่วนเลขเด่นสองตัวได้แก่ สี่ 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 หก หก ศูนย์ และเลขเด่นสามตัวได้แก่ ศูนย์ หก หก สี่ ศูนย์ หก และ สี่ หก สี่ ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ